เป็นยังไงล่ะครับแสดงความยินดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะบอกแล้วไงเมื่อวานใครที่ติดตามในไลฟ์เต็มข้อไหมล่ะครับเป็นไงเต็มข้อแต่ 6:30 เลยให้ไปเน้นเชลซีมองสอรอแรกด้วย ทั้งขึ้นทั้งล่องนี่ยังไม่รวมคริสตัลพาเลซนะที่ให้พระรองนะแอสตันวิลล่านะ บอกได้คำเดียวว่าเต็มข้อนะครับนี่ยังไม่รวมตัวนอกกระแสนะไม่ว่าจะบาเยิร์นมิวนิกนะครับเป็นทางด้าน มันเยอะอ่ะมันเยอะเกินอ่ะนะยูเนียนเบอร์ลินไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับนี่ยังไม่รวมพวกโครินเทียนเซนต์เมียเรนคือนอกกระแสเนี่ยมาหมดเลยนะครับใครที่ติดตามแสดงความยินดีด้วยนะแล้ววันนี้นะครับวันอาทิตย์บอกได้เลยว่าเจแปนสวยมากๆนะครับเจอกันเวลา 4 โมงเย็นไม่อยากพลาดที่เก่าเวลาเดิมของเราเลยนะครับเอาล่ะวันนี้คู่ที่ผมจะหยิบยกมาให้นะในศึกของ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันนี้จะเป็นทางด้านแมนซิตี้เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะครับต้องบอกว่า คู่นี้ ยังไงก็ตึงยังไงก็มันอยู่แล้วนะครับวันนี้เล่นในบ้านของแมนซีด้วยแล้วต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ย นัดล่าสุดเนี่ยโอ้โหก็ต้องบอกว่าทำได้เพียงแค่เสมอออกมาเท่านั้นนะแล้วก็ยังมีเวลาพักฟื้นน้อยกว่าทางด้านแมนซิตี้ตั้ง1วันนะครับแล้ววันนี้ต้องมาเล่นในบ้านแมนซิตี้ทั้งที่ความพร้อมในเรื่องตัวนักเตะยังดูเป็นรองนะครับวันนี้เรื่องแมนซีเนี่ยต้องบอกว่านะครับมีความสมบูรณ์ที่มากกว่ามีความฟิตในเรื่องตัวนักเตะที่มากกว่ารวมกับฟอร์มตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะนิ่งกว่าเยอะเลยนะครับวันนี้แนะนำมองใน2มุมเลยคู่นี้ยังไงก็ไม่ถึง3แน่นอนนะครับมุดไปก่อนเลย 2-5 นะครับหรือไปเน้นทางด้านแมนซิตี้ได้เลย 0-5 หรือ 0-7-5 ก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะพี่ๆท่านใดนะครับไม่อยากพลาดนะวันนี้ 4 โมงเย็นสวยมากเจอกันที่เก่าเวลาเดิมส่วนพี่ๆท่านใดติดตามอยู่แล้วนะครับก็รู้ๆอยู่ว่าที่ไหนนะพี่ๆท่านใดไม่อยากพลาดปัดขวาตามมานะเอาล่ะวันนี้ผมกรวินเนอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ